ขั้นตอนของไม่คิดที่จะปรับเปลี่ยนเลย ขั้นตอนที่หนึ่งเลย รู้แล้วล่ะ น้ำตาลฉันสูง เอ่อ มันมีจะมีโรคแทรกซ้อนนู่นนี่นั่น ฉันไม่สนใจไม่เป็นไร ตายก็ตายไปเถาะ บ่เป็นหยังดอก ฉันบ่สน แบบเนี้ยค่ะ คนไข้ในกลุ่มนี้เนี่ยเรามีแนวทางยังไงคะ
อืม
อ๋อโซใช่ไหมครับ
อ๋อ
แนวแนวโซ
ฮะ
โซตายใช
<laughs>
่
ก็คือแสดงว่าคือเขายังไม่ได้คิดที่จะปรับเปลี่ยนเลยเนาะ
คือเขายังไม่เข้ายังในในช่วงยังไม่เห็นยังมองไม่เห็นใช่ไหม
เราจะทำยังไม่ได้เข้าวงเลย
ใช่ที่หนึ่งเลย
ยังมองไม่เห็นเลยเออ
แต่ถ้าเขามองเห็นเขาก็ไม่เข้าก็มีไหมครับผมเคยเห็นอยู่ว่าก็รู้อย่างเช่นสูบบุหรี่รู้ไม่ก็ไม่อยากทำก็มีนะ
อืม
และนั่นแหละก็ถืออยู่ขั้นที่หนึ่ง
อ๋อ
อืม
เอ่อไม่เห็นความ
อยู่ว่า
ก็คือเราอะทำให้เขายังไม่ทำไม่ยังไม่สามารถทำให้เขาก้าวข้ามความลังเลไปได้เขาเลยไม่คิดที่จะเปลี่ยนเขาเลยทำแบบเดิมๆถ้าจะทำให้เขาเปลี่ยนเราจะต้องกลับมาดูที่ว่าหัวใจหลักของของอ่าการทำ เอ็ม ไอ นั้นคืออะไรจะต้องทำให้เขาจะต้องดึงความร่วมมือออกมานะคะดึงความร่วมมือออกมาจากตัวเขาแล้วให้เขาตัดสินใจเลือกเองโดยที่เราใช้หลักการ affirm นะคะชื่นชมเขาสร้างสัมพันธภาพกับเขาก่อนแล้วก็ถามให้เขาได้ฉุกคิดนะคะว่าสิ่งสำคัญในชีวิตคืออะไรเป้าหมายในชีวิตคืออะไรนะคะเพื่อที่จะให้เขาฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าอ๋อฉันต้องเปลี่ยนเพราะหนึ่งสองสามเนี้ยอืมนะคะเพราะฉะนั้นอันดับแรกก็คือสัมพันธภาพถ้าเขามีสัมพันธภาพที่ดีกับเรานะคะเวลาเราที่จะพูดอะไรเนี่ยเขาก็อยากจะฟังเขาก็อยากจะไปด้วยกันกับเราจะไม่อยู่กันคนละข้างกับพยาบาลพยาบาลว่าไงเขาก็จะว่าตามฟังตามสักครู่นะคะจ้าหมอแป้ง
เอ่อพอดีโรงพยาบาลบ้านฝางเพิ่งเจอปัญหาเพิ่งน้องเพิ่งจะ
ค่ะ
feedback กลับให้ฟังเมื่อกี้คนไข้ที่เรา refer ไปอะค่ะคุมได้ refer ไป refer กลับพื้นที่เพราะเขาอยากไปเพราะว่าป่าหวายเนี่ยไกล
อื ม อืม
อ่าไกลเป็นพื้นที่ที่ชายขอบติดอุบลรัฐจะใกล้กว่าเมื่อก่อนเนี่ยจะมีหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเลยที่ไปรับยาที่โรงพยาบาลอุบลรัฐก็คือคนไข้สองสามคนที่เรา refer กลับอะปรากฏว่าเขาหยุดการรักษาเลย
อ๋อ
แล้วเขาบอกว่าไม่ต้องให้ยาเขาเขาไม่มาเอายาถึงเอายามาให้เขาก็ไม่กิน
อืม อืม อืม
โดยที่เขาไม่สนใจก็เลยเป็นคำถามที่ว่าคนไข้ที่อยู่ในขั้นตอนเนี่ยขั้นตอนที่หนึ่งเพราะอะไร
ค่ะต้องถามสาเหตุก่อนค่ะต้องเข้าใจสาเหตุหลักว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนั้นโดยที่เราไม่ตัดสินว่าอะไรคือหนึ่งสองสามแต่เราต้องฟังจากปากเขาก่อนเพราะฉะนั้นก็คือคุยกับเขาสร้างสัมพันธภาพกับเขาก่อนถ้าเราลงไปเนาะถ้าเราอยากจะไปทราบเนาะคนนี้อยู่บ้านไม่ยอมมาเนาะถ้าเราเป็นทีมเยี่ยมบ้านเนี่ยเราลงไป โอ้ยพ่อเป็นจั่งใดน้อมื้อนี้เป็นห่วงเห็นบ่ไปโรงบาลโดนแล้วโอ้ยคุณหมอนี่เด้อเป็นผู้ดูแลเบาหวานผู้ใหม่ของโรงบาลตอนนี้เห็นประวัติคุณพ่อบ่มีในโรงบาลก็เลยเป็นห่วงว่าพ่อเป็นจั่งใดช่วงนี้สำบายดีบ่คะนั่นนี่ถามค่ะเอ้ยสำบายดีเออเซาแล้วเบาหวานนั่นบ่ต้องกินยาดอกโอ้
อย่างนี้ก็ได้ด้วย
ย นี่ใช่ไหมเขาก็สิตอบพ่อก็ว่าอ๋อพ่อพ่อเข้าใจว่าพ่อเซาแล้วเนาะค่ะเนาะแล้วพ่อเฮ็ดจั่งใดในขณะ
ไอทีมา
อ่าจะเราจะเอาเปลี่ยนเครื่องได้ไหมคะเปลี่ยนเครื่องได้ไหมแล้วพี่ก็เข้าเน็ตได้อยู่เนาะเข้าเน็ตได้จ้ะเนี่ยแล้วก็พ่อพ่อคิดว่าจั่งใดนะพ่อคือบ่ไปโรงบาลหมอคิดฮอดเด้อเนี่ยออกมาหาฮอดบ้านเนาะอยู่กับไผเนี่ยมองสิ่งแวดล้อมนำแหน่อยู่กับไผนี่แหล้วอยู่กับหลานน้อยแล้วอั่นไปโรงบาลมันนั่นติแล้วก็เพิ่นก็สิมามันสิมีผู้ใดเอาหลานอันนั้นอันนี้เราก็จะเห็นสิ่งแวดล้อมป๊าดพ่อเป็นบุคคลสำคัญเสาหลักให้หลานเลยตัวนี้สุดยอดเลยพ่อมีสิ่งใดที่เฮ็ดให้พ่ออั่นบ่สามารถที่จะไปโรงบาลได้แน่ก็ให้เขาพูดออกมาฉันบ่ไปเพราะว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสั่งหมอติสองระยะทางไกลสามฉันเซาแล้วสี่ห้าหกไปยามใดก็ช้าหลานน้อยผู้ใดสิอยู่กับไผหรืออะไรอย่างเงี้ยให้เรารู้สาเหตุก่อนเราถึงจะไปแก้ได้ถูกจุดถามว่าจะแก้แบบไหนตามสาเหตุจริงที่เราเจอในตรงจุดนั้นเราก็จะปรับความเข้าใจเขาถ้าบอกว่าเบาหวานหายแล้วเบาหวานหายแล้วพ่อหายความว่าเบาหวานหายนี่เราก็ต้องคือเข้าใจบางคนแบบว่าหายบ่ได้ป่วยบ่ได้เป็นหยังซี้ต้องเข้าใจว่า definition เบาหวานหายได้หรือเบาหวานสงบเนี่ยมันเป็นแบบไหนสงบแบบบ่บ่กำเริบคืออิหยังนะคะคือจั่ง ยู ที ไอ นี่ล่ะคือจั่งติดเชื้อทางเดินปัสสาวะนี่ล่ะพ่อถ้าสมมุติว่ามื้อใดเราพฤติกรรมเรามันบ่ดีนะคะอ่ามันเปลี่ยนไปน้ำตาลเราก็สิสูงขึ้นอ่าเพราะฉะนั้นคุณพ่อเนี่ยต้องได้เจาะเลือดทุกสามเดือนเด้อพ่อบ่ไปโรงบาลเจาะอยู่อนามัยก็ได้ให้อสมมาเจาะให้อยู่บ้านเนาะเราสิได้เบิ่งนะคะเราสิได้วางแผนกันพ่อบ่สะดวกตรงจุดใดก็บอกหมอนะคะให้คนมาเจาะอยู่บ้านอสมมาเจาะให้ก็ได้แต่พ่อตอนเจาะเลือดใหญ่เราเจาะอยู่ไสเจาะอนามัยบ่คะรพสตบ่ฮะพอเจาะเลือดใหญ่พ่อต้องออกมาเจาะนิดนึงนะอันเนี้ยถือว่าอะไรถือว่าคนไข้ถือว่าเรามีความใส่ใจกับเขาถูกไหมคะเราจะรู้สึกยังไงว่าคุณหมอบ่ให้กูพร้อมแถมมาถามหามาคิดฮอดกูเฮ็ดหยังอิหยังซี้นะเขาก็จะได้ฉุกคิดอยู่เด้ใช่ไหมคะว่าอุ๊ยปกตินี่ต้องให้ต้องว่าเราแล้วแต่เนี่ยกลับมาบอกว่าโอ๊ยเป็นห่วงนะห่วงใยนะที่ได้มาตามเนี่ยไม่เห็นไปเจาะเลือดไม่นี้เลยอยู่ดีสำบายบ่เป็นจั่งใดตอนเนี้ย คนจากที่มันแบบอันเนี้ยกันมันก็จะหันหน้ามาหากันคุยกันแล้วก็ให้เขาเลือกอะหาทางออกซอยเขาเฮ็ดจั่งใดเขาสิได้เจาะเราก็สิได้โตชี้วัดคนไข้บ่ขาดยาคนไข้ได้เจาะเลือดแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือเป็นห่วงจริงๆอะไม่อยากให้เกิดภาวะแทรกซ้อนทำไงจะแข็งแรงดูหลานได้ต่อไปซึ่งให้หมอได้ดูแลอันนี้ก็จะเป็นกระบวนการประมาณนี้ถามว่าจะทำยังไงต้องรู้สาเหตุหลักก่อน
อันนี้น้องเอ็ม
อ่ะสาเหตุหลัก
อันนี้ ของน้องเอ็มนะคนไข้ที่ไม่มา
คนไข้ที่ไม่มา
ที่ที่น้องเอ็มตามไปแล้วคนไข้ที่หยุดการรักษาอาจารย์จูบอกว่าต้องไปค้นหาดูว่าเพราะอะไรเขาถึงไม่อยากรักษาต่อ
น้องเอ็มเจ้ อืม ค้นหาสาเหตุ อืม
หนึ่งสองสามสี่และแก้ทีละเปาะของเขา
อืมอันนี้คือคนไข้ของน้องใช่ไหมอ่าประมาณนั้นเลยค่ะน้องเอ็มน้องเอ็มเขาไปเยี่ยมบ้านเลยค่ะทำทาเยี่ยมบ้านเลยเพราะมันทำทาล่ะไปเยี่ยมอีหลีโอ้ยคุณพ่อเป็นไดมื้อนี้คุณหมอออกมาเยี่ยมบ้านเด้อเห็นคุณพ่อบ่ไปนัดเบาหวานหลายรอบแล้วเป็นไดสร้างสัมพันธภาพก่อนเอ็มถ้าเขามีสัมพันธภาพที่ดีเขาก็จะเว้าพูดคุยกับเราโอ้ยเฮียนคืองามแต่คือจัดบ้านเป็นระเบียบแต่พ่อคันหกๆก็บ่ต้องไปย่องว่าเป็นระเบียบเด้อันนี้คือถ้าเป็นระเบียบบ้างหรือสิ่งแวดล้อมรอบบ้านอู้ยอันนี้บ้านดีเนาะพ่อบ้านสวยให้สะอาดให้หยังก็ว่าไปอยู่กับผู้ใดนี่ต้องหาแนวมาเว้ากับเพิ่นซะก่อนเนาะให้เพิ่นรู้สึกว่าเราอ่ะเป็นมิตรกับเพิ่นโอเคไหมคะแล้วก็ค่อยๆถามว่าอันพ่อคือบ่ค่อยไปโรงพยาบาลนะครับช่วงนี้พ่อรู้สึกจั่งใด
พอดีเช็คมันบ่ รู้มาพนมนะ
เอออันเพิ่นก็สิได้บอกได้เว้าดอกเพิ่นก็สิเว้าให้เว้าหยังก็ค่อยอดเอาเพราะบางเทื่อมันเนาะแต่ละคนน่ะมันอาจจะยังแบบหันข้างใส่เราอยู่จั่งซี้แหมงิกๆใส่เราแต่พอเราค่อยๆนั่นนี่ก็สิค่อยๆหันหน้ามาหากันแล้วค่อยให้ทางเลือกเพิ่นพอเห็นปัญหาแล้วค่อยให้ทางเลือกว่าเอาเอาจั่งซี้ดีบ่เอาจั่งซั้นดีบ่หรือพ่อว่าจั่งใดจั่งซี้เนาะแล้วค่อยนั้นเนาะรายงานผลแหน่เด้อเป็นจั่งใด
เราจะค่ะเขาสร้างหมอเฮ็ดใดค่ะบัดนี้
เออ เอ้าซังหมอมันก็มีสาเหตุตั่วเออ
น้องน้องถามมาว่า หมอว่างามแล้ว
ซังแบบใดเออซังแบบใดต้องเบิ่งสาเหตุจากตัวภายในเจ้าของตัวหมอก็อย่าพยายามเฮ็ดให้คนซังหลายหั้นตั่วเออรู้จักว่าคนซังเจ้าของอยู่ก็ดีแล้วนะคะที่รู้จักว่ายังมีคนซังถูกไหมคะบางคนบ่รู้จักว่าฮอดคนซังเจ้าของอันนั้นไปไกลแล้วเดะถูกไหมคะอันนี้ถือว่าสุดยอดแล้วถูกไหมคะที่ยังรู้ว่าคนบ่มักเจ้าของมาค้นหาในตัวตัวเองซิว่าทำไมเขาไม่ชอบเราตรงไหนที่จุดไหนที่คนไม่ชอบเราเราอยากให้คนรักถูกไหมคะเขาอยากเป็นที่ยอมรับของคนแม่นบ่เขาก็ต้องยอมปรับตัวเจ้าของนำมันก็เกิดมุมมองตั้งแต่ตัวเองอะค่ะบุคลิกภายใน อ่าที่แสดงออกมาถึงภายนอก การทำ เอ็ม ไอ อย่างที่บอกล่ะค่ะ สีหน้าและแววตาต้องไปนำ เราต้องปรับมูดปรับอารมณ์ปรับ จิตใจของเราไปนำ สิ่งที่เราทำอยู่มันเป็นการทำบุญนะ ถ้าสมมุติว่าเราจะมองว่า เออ เราทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ให้คิดว่าเรากำลังทำบุญค่ะ แล้วเราจะมีความรู้สึกแบบอิ่มอกอิ่มใจแล้วอยากทำ เฮ็ดให้หยังบ่ได้เงินดอกอันนี้ เนาะ ถ้าเราคิดแบบนั้นคือแบบก็แล้วแต่แล้ว ถ้าลูกถ้าหยังเพิ่นก็บ่ได้สนใจแหม สิเฮ็ดอิหยังก็ดอก อันนั้นคือแค่เราเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนแง่คิดว่า เออ เราทำทุกวันเนี้ย มันเราทำเกินหน้าที่เราทำนั่นนี่นู่น เพราะว่าเรา อยากเฮ็ดบุญเนาะ อยากทำบุญเนาะ ถ้าคนคนหนึ่งนี่เปลี่ยนพฤติกรรมได้ บ่เกิดภาวะแทรกซ้อน บ่ได้ตัดขา บ่ได้ฟอกไต อันนั้นคือผลงานของเรา เราก็ได้บุญ เราก็แค่เปลี่ยน คนไข้สิตกใจตัว แต่กี้เว้าให้ๆ มายามใดก็ให้ กลับไปใหม่บัดทีนี้ กลับไปใหม่ เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนพฤติกรรม เปลี่ยนคำพูด สีหน้าแววตาใหม่ คนไข้ก็ตกใจแล้วตั้งแต่เห็นครั้ง แรกอะ ถูกไหมคะ
งั้นต้องให้อาจารย์มาอบรมใช่ไหมคะ แต่ว่ามีอยู่นะ
<laughs> อบรมยังไง
มีมีอยู่นะคะว่าคือคือเทคนิคการสื่อสารของเจ้าหน้าที่เราอาจจะมีปัญหาบางอย่าง
คือ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างอย่างของอย่างของน้องนี่ก็ขอขออนุญาตแลกเปลี่ยนอาจารย์
ได้ค่ะ
เพราะว่าไปเยี่ยมเคสที่ว่าเนี่ยค่ะฐานะที่มาตามนัดทางของโรงพยาบาลพระมหาประชากรเองกับร่วมกับเภสัช
ค่ะ
เห็นปัญหาหลายอย่างมากว่า
เออ
ส่วนมากจะเป็นเทคนิคการสื่อสาร
ค่ะ
การเราเข้าไม่ถึงคนไข้
ค่ะ
คือบางทีอย่างเช่นเขาเป็นเบาหวานแต่ว่าเขาขับรถบรรทุกเนี่ยค่ะ แล้วกินกาแฟกระป๋องที่มีน้ำตาลเยอะๆโดยที่เขาก็
ค่ะค่ะ อืม
คือไม่ได้ตระหนักเนี่ยค่ะหรือบางคนยายแก่ๆที่ต้องเอาหลาน เนี่ยเขามีปัญหาหลายอย่างแล้วเขาเราไม่รู้ปัญหาเพราะว่า คือเวลาเราสัมภาษณ์เอ่ยคุยกับคนไข้จะคนเยอะใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาก็สิบ่ค่อยกล้าเว้านะคะค่ะบัดนี้คือ
อาค่ะ ค่ะ
เอาความบ่ดีเจ้าของมาเว้าหยังใช่ไหมคะ
ความเออค่ะ ค่ะ
บางทีอาจถ้าเราเจอสังเกตตั้งแต่เดินมาดูสีหน้าแววตาเราก็รู้แล้วว่ามีปัญหา ก็น่าจะแยกคุยหน่อยอย่างเงี้ย
ค่ะ อันเนี้ยคือ
คือค่ะ
ความช่างสังเกตอย่างที่พี่เขาบอกค่ะ บางทีคนเรายังไม่ได้สนิทหรืออะไรก็ไม่กล้าพูด แล้วก็การที่จะพูดคนก็เยอะมาก แล้วฉันจะกล้าบอกยังไง ปัญหาส่วนตัวฉันทั้งนั้น ถึงบอกว่าการที่จะ approach คนไข้ ความเป็นส่วนตัวมีไหม ซักประวัติท้องกากๆอยู่ นะคะ แล้วโต๊ะซักประวัติเราเป็นส่วนตัวไหม พอเราเจอแบบเนี้ย เราจะคัดแยกไปคุยในอีกห้องหนึ่งไหม ถ้าเราเจอเคส ต้องรู้จักสังเกตเหมือนที่พี่บอก ว่าสีหน้าแววตาเราต้องเป็นมิตรแล้ว ต้องรู้จักสังเกตว่าเคสไหนจะมีปัญหาเคสไหนไม่มีปัญหา อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะลอง พูดให้ฟังในเรื่องของการสอนนะคะ สอนในเรื่องของอาหาร สอนคนไข้จะสอนแบบไหน ที่ระยะเวลาเราจำกัด จะสามารถให้เขาเนี่ยเข้าใจได้ง่าย เราจะได้ให้เมนูเขาได้ถูก บ่เมนูกว้างคัก จักสิจับประเด็นใดก่อน แต่โตหมอก็ ก็ทันได้นักคักอยู่ บอกลดหวานเด้อแม่ ลดหวาน อย่ากินเค็มนี่ นี่ความเว้า ออกกำลังกายเด้อ อืม ลดหวานลดเค็มออกกำลังกายด้วยนะ นอนให้พอ เฮาสิเว้าแค่นี้เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ ค่ะพี่นิน ก็เดี๋ยวจะจะให้ดูว่าอย่างที่ของกระนวลทำ ดี เอ็ม Remission เนี่ย เราเรียนรู้มาว่าเขาสอนแบบสอนกว้าง สอนทฤษฎี สอนเยอะ แต่คนไข้เอาไปใช้ไม่ได้เลย อ่ะ สอนหลายโพด เว้าหลาย ย้านบ่ฮู้ สรุปบ่ได้หยังเลย คนไข้กลับไปดูแลตัวเอง เราก็ได้เรียนรู้นะคะ แล้วก็มานำมาปรับหลักสูตร ก็อย่างถ้าเป็นคนไข้ทั่วไปเหมือนเดิม เราจะสอนสามอสองสถูกไหมคะ เดิมเนาะ สามออาหารอารมณ์ออกกำลังกาย สองสก็บุหรี่สุราเดิมนะคะ แต่แต่ของกระนวลเนี่ยได้หลักสูตรจากท่านอดีตปลัดกระทรวงนะคะ อาจารย์ปู่นายแพทย์อุทัยสุดสุขนะคะ ก็เพิ่นทำวิจัยนะคะ ว่าหลักสูตรของเพิ่นเนี่ยมันดีนะ ผู้ป่วยควบคุมความดันได้ ควบคุมเบาหวานได้นะ แต่ว่าหลักสูตรที่เพิ่นสอนมาเนี่ยมันก็จะกว้างนิดนึง เราเอามาใช้ แล้วเราก็เอามาผนวกกับของ ดี เอ็ม Remission ของสมาคมแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว เอ๊ะ มันคือเป็นเสียง เขาก็ปิดบ่ได้ เขาก็ปิดแล้วเนาะ แล้วทีนี้เราก็เลยเอามาได้เป็นหลักสูตรของกระนวล เราทำหลักสูตรแบบเป็นฐาน สอนฐานเลยค่ะ ฐานที่หนึ่ง ฐานอาหาร อาหารคาร์โบไฮเดรต คนไข้ต้องกินยังไงนะคะ โปรตีน โปรตีนต้องกินแค่ไหนถึงจะพอดีเป็นโปรตีนนะคะ ไอ เอฟ ต้องมาคู่กัน แต่ว่าไม่ต้องให้ทุกคนทำ ไอ เอฟ นะ ต้องเอาที่เหมาะกับเรา แล้วก็มีการสวดมนต์ สมาธิ สนทนาธรรม บุหรี่สุรา ก็คู่ควบคู่กันไปนะคะ ซึ่งถ้าบอกว่าสามสออาจจะไม่ใช่ อาจจะเป็นห้าสอไปเลยใช่ไหม สามอห้าสอไปนะ เพราะก็ขาดไม่ได้เหมือนกัน บุหรี่สุราก็ ก็ให้เลิกเหมือนกันเนาะ ซึ่งแต่ละอเนี่ยเราสอนยังไงนะคะ เราให้ดู อที่หนึ่งก่อนนะคะ คาร์โบไฮเดรตก่อน อาหารคาร์โบไฮเดรตก่อน